อดีตอนาคตและปัจจุบัน มหายาน เขาอยู่กับอนาคต ราชาขุนนางขุนศึกเขาต้องการ เงินอำนาจชื่อเสียง ชีวิตของเขาจะอยู่กับอนาคต ก็เหมือนเด็กเราทุกวันนี้เห็นไหม ต้องการเป็นนางสาวไทย <laughs> ต้องการเป็นรัฐมนตรีในอนาคตหมดเลยเห็นไหมพวกนี้อยู่กับอนาคต พอพบเจอกรรมเก่า ก็คืออดีต ก็พบกับความวิบัติ คราวนี้เราก็มาพูดถึงหีบยาน หีบยานเนี่ยนะ เขาตัดอนาคต เหมือนว่าภิกษุสงฆ์ไหม ศีล227อ่ะ เขาตัดอนาคตแล้วเขาไม่ได้อยากเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกเขาไม่ได้อยากเป็นราชาอะไรเงี้ยเหมือนธรรมธาดาจริงๆเขาเป็นกษัตริย์นะ มาแต่เขาไม่เอาไงเขาตัดอนาคตไปเลยสักยะจริงนั่นเป็นกษัตริย์นะ เขาไม่เอาแล้วเป็นพระมหาจักรพรรดิด้วยเอาไปทำไมอ่ะกาชาติศัตรูไอ้มาอยู่ในนรกโลหะภูมิพีอ่ะมีอนาคตมากเลยอ่ะขยายดินแดนยิ่งใหญ่มากเลยนะสมัยอ่ะ ของอชาติศัตรูอ่ะ ดังนั้นถึงบอกว่าอนาคตเนี่ยสายหีบยามเขาไม่เอา มาเขาอยู่กับปัจจุบันตั้งรับอดีตคือกรรมเก่าเนี่ยที่ผมเล่าเรื่องให้คุณฟังอ่ะ สังโยชน์โซ่เหล็กกรรมเก่าบ่วงกรรมก่อกรรมข้อกรรมวิบากผลของกรรมก้มหน้าชดใช้กรรมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีอะไรเสีย ถ้าคุณมีลูกไอ้มาเวลากรรมเก่ามาเขาเล่นคนที่คุณรักเขาเล่นลูกคุณอ่ะลูกคุณก็ถูกฆ่า แลนสไลด์เห็นไหม แล้วผมก็บอกให้คุณฟังว่าพอมาถึงวชิรยาน เห็นไหมพวกนี้เขาว่าตัด อวิชชาสอง อันเนี้ย มันแรงมากมันแรงมากแต่ก็ต้องพูดก็เหมือนอย่างว่าอเล็กซานเดอร์อาร์เธอร์ซีซ่านะโปเลียนเจงคิสข่าน พวกเนี้ยนะมันก็ยิ่งใหญ่อ่ะเหมือนพวกอดอปเหมือนพวก CIA อ่ะเหมือนพวกเจริญทางโลกใช่ไหม ใช่ แล้วมันก็เจอกรรมเก่าไอ้มาพวกนี้มีแต่อนาคตมาบุกโปแลนด์ได้ก็ต้องไปยึดอังกฤษยึดก็ครองโลกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันคิดแต่อนาคตน่ะ เหมือนอีลอนมัสก์น่ะคิดถึงอนาคตจะไปตายในโลกพระจันทร์อะไรเงี้ย มันไม่รู้เรื่องอดีต ไอ้พวกอดีตอ่ะมันก็จมอยู่ในการอดีตอ่ะโอ้โหพระเจ้า500ชาติพระเจ้า10ชาติระลึกชาติโอ้โหแต่ปางก่อนทวิภพอะไรเงี้ยมันก็อยู่กับอดีต ดังนั้นคนพวกเนี้ย เขาต้องเข้าถึงวชิรญาณดับภพดับชาติแล้วต้องได้วชิรญาณ ในวชิรญาณเนี่ยเขาเรียกหยุดสื่อเปลี่ยนคลื่นความรู้แจ้ง หยุดทั้ง เขาเรียกว่ากรรมเก่า ทั้ง อนาคตและอดีตเขาอยู่กับปัจจุบันในทิศทางที่เรียกว่า ความสุขไม่ตามด้วยความทุกข์ก็คืออากรรม ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ทำอะไรเลย ทีนี้มหายานเนี่ยกับหีบยานเนี่ยเรารู้อยู่แล้วคือสมถะทางโลกวิปัสสนาทางธรรม แต่อย่างว่าหีบยานกับวชิรยานเนี่ย มันแรงนะผมจะเล่าให้คุณฟังว่าผมก็ข้ามไปดีกว่าฟังไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันแรง นี่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าพวกมหายานเนี่ยเขาจะมีสังโยชน์โซ่เหล็กกรรมเก่าบ่วงกรรมก่อกรรมข้อกรรมวิบากผลของกรรมก้มหน้าชดใช้กรรมแต่ตัวเขาอ่ะเห็นแต่อำนาจชื่อเสียง แต่มันไม่เห็นกรรมไม่เห็นอดีต นี่พวกหีบยานเนี่ยเขาก็อยู่กับเขาเรียกว่าพูดคุยเสสอนคิดเขียนอ่านธรรมและอยากรู้ปัญญาความรู้แจ้ง อวิชชาสองโดนจ้องทำร้ายทำโทษบาดเจ็บเสี่ยงตายจนถึงตายร้อนที่อยู่ย้ายหนีพเนจรย้ายที่กบดานธุดงค์จำศีลเยซูถูกตึงสักยะถูกปล่อยช้างเหยียบโมเสกบ้านหมาโรงพยาบาลบ้าขงจื้อร้องไห้ เพราะไปเอาความรักสวรรค์มาพูดไงไปพูดเรื่องกรรมอ่ะก็เลยโอ้โหบ้านแตกสลายขาดอ่ะเห็นไหมนี่อะไรเขาจึงบอกผู้รู้ไม่กล่าว เพราะไม่พูดว่ากล่าวก็จะเป็นศาสดาได้ไง ศาสดาก็ต้องกล่าวอ่ะกล่าวถูกตึง <laughs> กล่าวถูกปล่อยช้างเหยียบไงกล่าวว่าบ้านหมาโรงพยาบาลบ้าร้องไห้อ่ะ ดังนั้นถึงบอกว่าวชิรยานเนี่ยก็เป็นผู้รู้ไม่กล่าวแล้ว เพื่อเลี่ยงการโดนจ้องทำร้ายทำโทษบาดเจ็บเสี่ยงตายถึงตายเพื่อเลี่ยงการร้อนที่อยู่ย้ายหนีพเนจรย้ายที่กบดานธุดงค์จำศีล แต่ว่าเขาก็ผ่านทางมหายานมานะเงินหน้าชื่อเสียงแล้วก็ผ่านทางหีบยานนะ เกิดดับตายเกิดเป็นสภาพเป็นสนะสัญญาเดิมก็คือบรรลุธรรมปรมัตถธรรมตัดกรรมกรรมฐานธาตุขันธ์แต่สุดท้ายเขาก็ต้องออกมาอยู่กับปัจจุบันนะ คือพวกมหายานอยู่กับอนาคตอย่างเดียวเลย ครองโลกทำกรรมตั้งเยอะแยะก็ครองโลกเห็นไหม ไอ้พวกหนึ่งก็อยู่กับอดีตอย่างเดียวเลยพระเจ้า500ชาติพระเจ้า10ชาติอดีตชาติแต่ปางก่อนทวิภพอย่างเงี้ย มันก็เป็นอวิชชาสองอ่ะเห็นไหม พวกที่สามวชิรยานประเสริฐสุดนี่เขาอยู่กับปัจจุบันจริงๆอ่ะก็ต้องกินได้นอนได้เดินทางไปไหนมาไหนได้ปกติทำงานได้อะไรเงี้ย ดังนั้นเป็นเรื่องของอดีตอนาคตและปัจจุบันสวัสดีครับ